ครับเรามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของท่านพญาพรหมกันต่อนะครับอ่าบทที่สองนี่ก็ได้ไปอยู่สิบตอนแล้วนะครับเห็นไหม วันนี้มาถึงตอนที่สิบเอ็ดนะครับเออก็ <laughs> มาฟัง พญาพรหมเปิ้นจมต่อนะครับ <laughs> โอ้แดกดันพ่องเสียดสีพ่องนางจมพ่องโอ้อันเขา นางจมเมียฮักเปิ้นหนีไปแล้วครับเออเนี่ยแหละครับครับเราลองไปก่อนนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปกันต่อนั่นเรามาคอยลักษณะของการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับเห็นไหม อันค่าวโบราณนะเออเปิ้น มีหลักการเขียนของเปิ้นนะครับอ่า อัน คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเลวบาดหลังบาดหน้าเห็นไหมเนี่ยมันก็จะทำให้วรรค อันวรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ยเห็นไหมเป็นสามกำไปส่วนใหญ่เห็นไหมโอเคนะครับ ยกเว้นนะครับเห็นไหมสามกำเห็นไหมยกเว้นถ้ามันสมมติว่า อธิบายความมาชัดนะครับ เปิดการอนุโลมมาเป็นสี่กรรมได้ยังไงอย่างอย่างนี้ไหมโอเคนะครับไหมอ่ามันก็คล้ายๆก่อนแปลตลาด ในภาคกลางนะครับเออ เปิ้นบอกว่าบาทนึงมันมีแปดกรรมเออถ้าอธิบายความมาชัดเปิดอนุโลมมาเป็นเก้าได้เออเนี่ยมันก็คล้ายๆเดียวกันนะหลักการเดียวกันนะ อ่าอัน เอามาก่อยอันฉันทลักษณ์เลยนะครับ <laughs> ข้าวโบราณนะเออ อัน ข้าว ข้าวสี่บทของท่านพญาพรหมประกอบมาจากค่าวหงหินนั่นแหละครับฉันทลักษณ์อันเดียวกันนะครับเห็นไหมเพราะว่าเพิ่น พญาพรหมนั้นได้ไปชำระค่าวหงหินเมื่ออันตอนเพิ่นหนุ่มๆนะครับเมื่ออันที่อยู่ตอนอยู่กับอันเจ้าหลวงลำปางนะครับเห็นไหม ครับอันข้าวมันมีอยู่เรื่องบทนะครับมันมีอยู่สี่บาทนะครับเห็นไหมบาทหนึ่ง บาทสองบาทสาม <laughs> อันนี้มันบาทสามที่มัน ค้างมาตั้งแต่สองตอนที่แล้วนะครับเห็นไหมมันยุบลงบาทไปสองเตื้อ มันก็เลยห้าไปสองบาทนะครับเห็นไหมนะครับ เราจะไปดูอันอันตัวไหนเป็นตัวไหนว่าจะให้มันเป็นอันบาทหนึ่งบาทสองบาทสามไหนไปดูได้อย่างไรครับเห็นไหม เรามาดูกำใต้นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำใต้ของบาทนี้เห็นไหมบาทเนี่ย นี่นะครับนี่เสียงตีครับอ่าถ้าเป็นเสียงตีอย่างนี้ก็เป็นเสียงอันบาทที่สาม <laughs> โอเคนะครับไหม อันต่อไปแล้วครับอันนี้อันนี้กำเออเห็นไหมอันนี้กำ เป็นเสียงสามัญครับเห็นไหมเมื่อเป็นเสียงสามัญนี่ก็เป็นบาทที่หนึ่ง <laughs> โอเคนะครับ อันนี้เรา อันนี้แน่นแน่น เสียงโทพิเศษใช่ไหม <laughs> โทพิเศษโทเมืองใช่ไหมแน่นนะมาอันนี้แสดงว่าเป็นบาทก้อมเข้าก้อม <laughs> บาทที่สองนะครับเห็นไหม อันนี้เหรออันนี้อันนี้อันนี้เหรอตาเออเสียงตียาวแล้วเนี่ยเสียงตียาวใช่ไหมอ่า เมื่อเป็นเสียงตียาวก็เป็นบาทที่สามเห็นไหมโอเคนะก็ดูดูง่ายๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมดูคำใต้นะโอเคนะครับ <laughs> เอาละเอาละ หนึ่งบทนะมันมีอยู่สี่บาทอัน หนึ่งบทนะมีอยู่สามบาทนะครับเห็นไหมโทษที อันหนึ่งบาทนะมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> กำใต้แต่ละวรรคแต่ละวรรคนะประกำหนดไว้เสียงไว้เฮ้ยเรียบร้อยนะผมจะเขียนไปเลยนะครับ <laughs> เอามาไล่กอยละฉันทลักษณ์ วันนี้เรามาเริ่มอันบาทที่สามก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยบาทที่สาม อันวรรคที่หนึ่งอ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยเพิ่นบอกว่าลงในเสียงอ่าสามัญก็ได้จัตวาก็ได้เห็นไหมอ่า กันเออเป็นเสียงจัตวาครับโอเคนะครับ อันวรรคอัน ที่สองนี่ลงในเสียง โทพิเศษโทเมืองไส้เออโอเคนะครับไส้โอเคนะครับ อันวรรคที่สามลงในเสียงสามัญครับไตเออไตโอเคนะครับ วรรคที่สี่ลงในเสียงตีครับนี่เออได้ไปหนึ่งบาทเลยไหม <laughs> นี่ฉันทลักษณ์นะครับ อ่าต่อไปบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่ง บาทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งมันก็เหมือนเดียวกับวรรคที่หนึ่งบาทที่สามอันเดียวกันใช่ไหม เปิ้นได้สองเสียงเหมือนนะก็คือเสียงสามัญหรือจัตวาครับอันแหล่เออเป็นเสียงจัตวาทำแล้วโอเคนะครับ อันวรรคที่สองนี่ลงในเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้ลีลีเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับ ลีเป็นเสียงตียาวอันวรรคที่สามลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองปิ้นปิ้นนะครับ อ่าปิ้น ปิ้นอีกอันวรรคที่ อ่าวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับเห็นไหมกำก่อนจะลงกำเสียงสามัญนะอันก่อนกำก่อนหน้านั้น ของท่านพญาพรหมมันมีสองเสียงเท่านั้นนะครับเห็นไหมก็คือจัตวาและสามัญเท่านั้นนะก็คืออันสองวรรคสุดท้าย วรรคที่สี่อันของอันวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ยสองกำเนี่ย ของพญาพรหมก็จะมีสามัญสามัญเออหรือจัตวาสามัญเท่านั้นนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านลูกศิษย์พญาภายเป็นลูกศิษย์พญาพรหมก็ฟังไว้เนอะ <laughs> อย่าเขียนไปเลยนะครับเออเอาครับ อันต่อไปเป็นบาทก้อมข้าวก้อมนะครับเออมาสาวรับเจ้าที่เข้ามากองเบาเจียวกองกินจิ้งกระต้มกินจิ้งกระน้อยอ่าโอเคสาวรับเจ้าเสียงตียาวครับเห็นไหมอ่า พี่สั่งน้องน้องก็สั่งตียาวเห็นไหมพี่น้องก็ตียาวนะครับเห็นไหม วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับขำเออขำเออ เสียงจัตวานะครับเห็นไหม อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับกำกำ วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองแน่น <laughs> แน่นได้แล้วไหมข้าวสามบาทได้เลยไหมเออเอาอันนี้บ้านโอเคครับ วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามอ่ามาเปิ้นบอกว่าลงในเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็แล้วเป็นเสียงจัตวามแล้ววันนี้จัตวาโมนะครับมาแล้ว อันวรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองแค่น แค่นครับ วรรคที่สามได้ลงด้วยเสียงอันสามัญครับอ่าอ๋อนะอ๋อเอออ๋ออ๋อนะครับสามัญอ่า อ่าวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีครับอ่าตาเออเป็นเสียงตียาวฮะได้อะไรมา อันนี้อันนี้เนี่ยที่หมาย หมายสีชมพูไว้ฮื้อเนี่ยนะเอออันนี้เนี่ยคือฉันทลักษณ์นะครับเออเพื่อกำหนด <laughs> มาไว้ตั้งแต่ข้าวหงหินพวกนั้นนะครับเออท่านพญาพรหมก็เขียนมาตามนั้นนะครับเห็นไหมเออไหม โอเคนะครับท่านหูแล้วนะฉันทลักษณ์แต่ท่านหูบอกว่าพ้นห้องว่าข้าวนะ มันเพราะเหตุใดสันใดครับเออครับมันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอากำตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยเห็นไหม นี่เออกำเออแน่นเออตาเนี่ยเนี่ยกำตายของแต่ละบาทเนี่ยไปโยงกับวรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับ ไปโยงกันก็คือสัมผัสสระนะครับโยงกันก็อย่างนั้นไปกูวัดกูบาทกูบาทกูบาทหน่อยมาคือมันยาวไปเลยนะครับยาวเหมือนเชือกข้าวเลยโอเคนะครับ เอามาดูแล้วครับอ่ะ กำใต้ของบาทอันเนี้ยเนี่ยบาทที่สามเนี่ยนี่เออปกมากองกับลีเออใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยไหม กองกันกับสัมผัสสระอีสระอีนะ กำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยกำเออเปิ้นก็มากองกับขำเออใต้วรรคที่สองของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยมาสระอำสระอำหน่อยมาสัมผัสกันอ่ามา กำใต้ของบาทที่สองเนี่ยแน่นเออเปิ้นก็มากองกับแค้นเออใต้วรรคที่ สองของบาทที่สามเนี่ยไหมแน่นแค้นเห็นไหมมันก็เป็นนี่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมเออกูบอกกูบอกก็กองเอาไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันยาวไปเรื่อยๆยาวเหมือนเจือกข้าวเนี่ยก็ได้ปะโอเคนะกันไหมเหมือนเหมือนเออ ไอ้เจือกข้าวมันยาวไปบนมาห้องละบนห้องข้าวเฉยๆนะเนี่ยห้องข้าว <laughs> ก็นี่เป็นข้าวแล้วก็โอเคนะครับ อ่ะ ท่านหูแล้วนะก็ระหว่างบาทเพื่อเอาสละไปกองกันนะครับเออนี่ระหว่างวักเราเป็นยังไงกันครับ <laughs> เอาละว่าเอาอู้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับ ไอ้กู้ที่หนึ่งกับวักที่หนึ่งวักสองนะกู้ที่หนึ่งนะครับกู้ที่สองกับวักที่สองวักที่สามนะครับ กู้ที่สามกับวักที่สามวักที่สี่นะครับเอาอู้กันไปกู้ไปกู้ไปนะครับให้มาอธิบายไปกู้กู้ไปนะครับอ่ะเอาทำอู้ถึงกู้ที่หนึ่งก่อนนะวักที่หนึ่งวักที่สองนะ เฮามาอู้ถึงค่าวหงส์หินก่อนนะครับเอออันค่าวหงส์หินนี่นะเปิ้นจะเน้นเออไอ้ไอ้สองวรรคนี่นะครับเปิ้นจะเน้นให้มันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็เป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออผมไม่ได้เอาอัน บ่บ่บ่สนใจเรื่องสระไปไปก้องอ่ะนะครับเออเห็นไหม บ่ บ่จำเป็นก็บ่จำเป็นจะต้องเอาเนี่ยเพราะเอาสระเป็นใหญ่เออไปเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับโอเคนะครับเห็นไหม แต่ของท่านพญาพรหมนั้นเพิ่นจะเน้นอย่างน้อยนะครับอ่าเน้นเน้นให้มันมีสัมผัสสระขึ้นมาแถมน้อยนะครับเออก็อย่างน้อยๆก็คือประมาณสักห้าสิบห้าสิบนะโอเคนะครับเห็นไหม เขาเอามาไล่ก่อนแล้วครับไหม ไว้ใจกันอ่า เหมือนหันเออเนี่ยไอ้กันกับหันเนี่ยโอเคนะ กองสระกันนะครับเห็นไหมโอเคนะครับหันเออหันในไส้ โอเคนะครับเห็นไหมอันนี้สัมผัสโดยสระนะครับ อันนี้รอ บอตอแหลเจียนแจ อันนี้มันละได้สระสระมันละโอเคเจนเล่ลิกลีเออเห็นไหม อ่า อันต่อไปแล้วครับ ปี้สั่งน้องแม่มอนเอออันนี้แม่มอนกับน้องเนี่ยเป็นถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนๆนะครับอ่า เพราะว่ามันสระอสระอเหมือนกันครับเห็นไหมอันเพียงแต่ว่าไอ้น้องนี่มันสะกดด้วยงองูไอ้มอนนี่มันสะกดด้วยนอนหนูเห็นไหมอ่า มันเป็นการสัมผัสเลือนนะประเดี๋ยวเขาบอกบอกเข้าใจกันละ <laughs> เรื่องสัมผัสเลือนนะครับ <laughs> มันจะเป็นเป็นสระอสระอเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ <laughs> อันนี้สัมผัสเลือนนะครับ อันต่อไปแล้วครับ โจรเรียกเหลียวซ้ำคืน <laughs> อันนี้มันมีแอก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 นะ มันมีแอกแอกแล้วนะครับโอเคแล้วกันมา อ่าอันนี้เป็นการสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องนะครับแบบค่าวหงส์หินนะโอเคนะครับ อ่าสรุปแล้วก็อันสัมผัสสระได้สองตี้เห็นไหม อันสัมผัสเรือนได้ตี้หนึ่งอันสัมผัสอันอ่าแบบค่าวหงส์หินได้ตี้หนึ่งโอเคนะมาอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการ อ่าสัมผัสระหว่าง วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทของพญาพรหมนะครับเห็นไหม อันต่อไปแล้วก็วรรคที่สองวรรคที่สามนะครับอ่าเห็นไหม อันวรรคที่สองและวรรคที่สามนะโอ้ถึงบาทที่สามนี่ก่อนนะครับบาทที่สามนะ ปกติแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้วรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลี้ยวนะครับแม่สามตัวเห็นไหมอันตั้งหน้านี้ทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวเห็นไหมสองวรรคเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวไปก่อนอันนี้สามตัวเลี้ยวเออสามตัวเลี้ยวก็ใต้วรรคที่สามนี่เลี้ยวมาหาอันใต้วรรคที่สองนี่เห็นไหม จะด้วยสระหรือด้วยอาการเนื้อเรื่องก็ได้ก็คือจะเป็นสระอื่นๆนั่นแหละเนื้อเรื่องอะไรมาโอเคนะครับไตเหลียวมาหาไส้ได้อันนี้แบบสระนะครับ ครับก็คือได้สองอย่างนะครับอัน เป็นสระอื่นๆก็ได้นะครับเห็นไหมอันต่อไป อันบาทอันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็หลักการเดียวกันกับเหมือนอัน เหมือนวรรคที่สองวรรคที่สามบาทที่สามนั่นแหละจะเหลียวแบบสระก็ได้เออเหลียวแบบนั้นเนื้อเรื่องก็ได้อันนี้ อันนี้ก็อันหลีเอออันนี้ปิ้นเออปิ้นเหลียวมาหาหลีเออโอเคนะมา อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมอ่าก็ให้ได้สองอย่างนะใครไหมอันต่อไป ต่อไปอันวรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ยเราครับอันนี้อันสามตัวนะครับสามตัวเหลียวนะครับวรรคที่สามเนี่ยเน้นให้มันเป็นสามตัวเหลียวก็คือเน้นกำใต้วรรคเนี่ย เน้นให้มันเหลียวแบบสระไปหาอันใต้วรรคที่สองเนี่ยกำเออเหลียวมาหาขำเน้นนะครับไม่ใช่ได้บังคับนะครับเห็นไหมอ่าไม่ ไม่ใช่บังคับนะครับอ่าเน้นเน้นอ่า อัน มันก็ยังมีอัน ข้ออันยกเว้นอยู่ว่าอันถ้าไอ้กำเนี่ยมันเป็นเสียงอื่นๆไปเหี่ย <laughs> เป็นกำเออเป็นกำเป็นกำเออเอาแล้วละมันอยู่จะนิ่มแล้วอะไรมา อันตายวรรคที่สามเนี่ย <laughs> เพื่อกำหนดเราเป็นเสียงสามัญนะครับเออไอ้เป็นกำเป็นกำเป็นกำมันไว้ตั้งหน้าพวกไหนเออแล้วก็แต่งเป็นหัวเฮือโยงเห็นนะครับเห็นไหมก็โอเคนะครับ เพราะว่าอันตายวรรคที่สามเนี่ยเพิ่นคือลงอันเสียงสามัญครับ โอเคนะครับอันต่อไปอันวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่สามนี่เราครับอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกับอันที่อู้ไปแล้วนะครับมันจะเหลียวแบบสระก็ได้เออเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้อ่า อันนี้อ๋อ อ๋อเหลียวมาหาแค้นเออแค้นแค้นแค้นไม่ใช่แค้น โอเคนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยนี่ก็เหลียวได้สองแบบนะครับ อันนี้อ๋อเหลียวมาหาแค้น <laughs> โอเคนะครับ อ่า อัน ต่อไปวรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับอ่านวรรคที่สามวรรคที่สี่ ครับอันวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่สามเนี่ยแล้วก็บาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยบาทที่สามเนี่ยนะเนี่ย อันเมื่ออัน ร้อยปีที่แล้วนะสมัยอันโฮงพิมพ์ผู้เลี้ยงเมืองใจผู้ถือว่ามัน อ่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออผู้ใหญ่พิมพ์ติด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 กันนะครับอ่าโอเคนะครับเพราะว่าเพิ่นถือว่าอัน อันสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าได้นี่ได้นั่นด้วยสระหรือด้วยอักษร <laughs> โอเคนะไหม อ่าอันนี้มาใจอันนี้มาใจอันนี้มาสักอย่างมา อันนี้ก็ว่าใจอันนี้เราอกับต่อเนี่ยมันสระ ไม่ก่อเหมือนกันนะครับอ่าสระอกับต่อเนี่ยอันนี้อันนี้คือสัมผัสสระนะครับเห็นไหม ไอ้สองตัวหลังนี่มาสัมผัสสระกันตรงหน้าเนี่ยมันมันมันม่วนนะครับมาเข้าอันที่มันมันสัมผัสไอ้ ไอ้สองสองตัวหน้ามาสัมผัสสามสามตัวหน้าได้ซ้ำคืนแค้นเขี้ยวสองเอออต่อตาฮะก่อนจะอแล้วมันก็ต่อตาไอ้แล้วมันม่วนนะครับโอเคนะครับไหมอันนี้เมื่อร้อยปีที่แล้วนี่มันถือว่าเป็น วรรคเดียวกันครับปัจจุบันนี้เพิ่นได้แยกกันไปสองวรรคสองวรรคให้นะครับเออ เพราะว่าเหตุผลว่า <laughs> ก็คือ ใต้วรรคที่อันสามของบาทอันที่สามเนี่ยเออเพิ่นมีฉันทลักษณ์โดยเฉพาะของเพิ่นแล้วครับเออเสียงสามัญนะครับ ใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงโทพิเศษโทเมืองอ่าโอเคนะ <laughs> มันเป็นอย่างไรมา เปิ้นก็เลยแยกแยกเหมือนอันปัจจุบันนี้นะครับอ่ามาทุกทุกบาทก็อันจะมีอยู่สี่วรรคสี่วรรคเหมือนที่เราหันเนี่ยโอเคครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมนี่นะครับอ่าอันวรรคที่สามและอันมีสี่ของบาทก้อมนี่นะครับ อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่อันอ่าของบาทก้อมก้อมนี่มัน ก็ใช้หลักการเดียวกันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองข้างหน้าแบบอ่าโอเคนะครับ อ่าก็เน้นเป็นสัมผัสสระไปกึ่งกึ่งใช่ไหมสระพ่อง อ่าเนื้อเรื่องพ่องอ่าก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่จังหวะนะครับโอเคนะครับ อ่าอันแต่ของท่านอันข้าวพญาพรหมนั้นเปิ้นก็ยัง อ่า เหมือนเริ่มเลือนนะครับหลักการของอันข้าวมีนที่เปิ้นเน้นกันมานะเออที่จะให้ข้าวมันมื่นลื่นไหลนะเออ ข้าวมื่นลื่นไหลข้าวอันอู้จ้อยกันไปลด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 เห็นไหม มื่นลื่นไหลแล้ววันเวลาจะจ้อยหรือจะอู้จะ อัน อ่านไปก็ คือมันมื่นลื่นไหลนะเห็นไหมก็อันแรกที่ไปเน้นก็คือ เอกทรงนะครับ <laughs> เอกทรง อ่าก็คืออย่างนี้นะครับพ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหม เสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้ไหม เปิ้นจะพยายามเอาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหมอ่าพยายามใส่เอกทรงให้มันได้นักๆเห็นไหมถึงแม้จะบ่ได้บางกำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับเออก็เว้นไปพ้องเออก็บ่เป็นหยัง แต่พยายามเน้นใส่นักๆนะครับอ่าเห็นไหมอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับเห็นไหมอ่าก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่า ไม่เอกเสียงโทนะครับอ่าแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทนะโอเคนะครับอ่า อ่าก็เดี๋ยวเรามาไล่ก่อนนะครับอ่า อันที่สองนั่นนะก็คือ อ่าเน้นอันกรรมที่มันอ่า อันอ่ากรรมอ่าอักษรตัวเดียวก่อนเป็นเป็นกรรมติดกันสองตัวนะเห็นไหมอย่างเช่นเนี่ย ลีกลี่ <laughs> ลีกลี่เห็นไหมลอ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  อันนั้นอย่างเงี้ยใส่นักๆนะครับมาพยายามใส่นักๆนะ อ่าอันอันที่ อันที่สามนั่นก็คือเน้นให้มันเป็นอันสระกู้สระเดียวกันใช่ไหม สระเดียวกันใช่ไหม อันนักๆใส่นักๆแล้วก็มีอันนี้อย่างเช่นอันนี้เนี่ยอตอเนี่ยอตออย่างนี้มาคนละว่ากันนะก็สมมติให้ผมได้มันเป็นสระเดียวกันนะโอเคได้ไหมไปได้ไหม อันที่สี่นั่นคือกำซ้ำม้วนนะครับเห็นไหม อ่าของท่านพญาพรหมนี่มันใส่บ่อยนะครับเปิ้นเน้นใส่บ่อยนะครับอย่างเช่น ไปปูดไปเพ่วันนี้ก็หันอันตรงนี้มาเนี่ยเนี่ยแน่นสั่งแน่นตึกแน่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำมันแน่นมันซ้ำเห็นไหมอันเนี้ยแน่นมันซ้ำนะ แน่นแล้วก็ สั่งแน่นแล้วก็ตึกแน่นอันนี้เพื่อเอาไว้ทางหลังนะมั้ยไม่ใช่ไปปูนไปเพ่อันนี้มันก็สั่งแน่นตึกแน่น <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เป็นคำซ้ำม้วนนะครับอ่าโอเคนะครับ เอามาไล่ก่อนนะครับเห็นไหมอ่า ไว้ใจไอ้ไว้ใจเนี่ยมันเป็นอันสระไอสระไอครับสระไอสระไอกู้ใช่ไหมเนี่ยไว้กับใจโอเคนะไงไหมอันนี้สระกู้นะครับ สระกู้ ไว้ใจกันเหมือนหันเออในไส้ เออ อันไส้ มันเป็นเสียงโทพิเศษไอ้ในก็เสียงสามัญหันเสียงจัตวาเหมือนก็เสียงจัตวาไหมอันนี้มันแบบมีเอกทรงอ่ะเพิ่นก็เอาเอาในกับไส้เนี่ยเนี่ยสระไอกับสระไอเนี่ยสระไอกู้เนี่ยเนี่ยในไส้เนี่ยเนี่ย ก็ช่วยกันส่งกันไปก็ได้โอเคนะมาอนุโลมให้ส่งได้ในไส้ โอเคนะก็ไหมอ่าก็คล้ายๆเอกทรงนั่นแหละครับเห็นไหมเป็นอันสระกู้นะครับ เขามอนไตพวกนี้นี่มันเสียงตีครับเห็นไหมนี่มันเสียงตีพวกนี่มันเป็นเสียงโทนะครับเนี่ยเนี่ยพวกอ่าพวกอ่ามันเป็นเสียงโทเป็นเอกทรงนะครับไอ้ทรงนี้เห็นไหมโอเคนะครับ บอตอแหลเจือนแจไอ้เจือนกับแจเนี่ยมันเป็นจอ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 นะลิกลี่เออลิกลี่ลี่มันเป็นอันเสียงตีไหมลิกเนี่ยมันเป็นอันเสียงเอกนะครับเห็นไหม เอกทรงนะครับว่าทรงลี่เอกทรงลี่ลิกทรงลี่แม่แถมมาป้อมเป็นล้อล้ออักษรกู้เนี่ยก็ อันนี้บอกโกงซ่อปิ้นปิ้นเนี่ยมันเสียงโทพิเศษไหมอ่า ปิ้นมันนั่นเสียงโทพิเศษซ่อกับเสียงโทพิเศษไหมอ่าไหมพวกก็เอาบอมาส่งทางหน้าไปไหมมันมันมันเอามาส่งทางหน้าไปก็ได้เออโอเคนะบอ โกบอโกงซ่อซ่อปิ้น <laughs> แล้วก็ลงด้วยหนีกรรมเห็นไหมอ่าอันหนีกรรมนี่มัน อ่าอัน สองกรรมนี้ของท่านพญาพรหมมันมีสองเสียงเท่าอันนะครับ <laughs> อย่าไปลืมนะครับ <laughs> มีสามัญสามัญนะครับและจัตวาสามัญแบบอีเต้าอันนะครับเต้าอีนะโอเคนะครับ <laughs> อ่า ลูกศิษย์พญาพรหมก็ฟังไว้นะครับ <laughs> เอาต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับไอ้แม่น้องเป็นเสียงตีไหมไอ้สั่งนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะอันนี้ปี้นี่เป็นไม่เอกเสียงโทนะถึงปี้ถึงสั่งส่งน้องอ่ะปี้ไหมอันนี้เอกส่งถึงกู้ไหมส่งน้องอ่ะแม่มอนแม่มอนเนี่ยเป็นมอมอนะครับมอมออ่ะ แม่มอนนี่เป็นมอมอนะครับมอมอ เป็นอักษรกู้นะครับเห็นไหมอ่า ลายแนวอ่าลายแนวกำอ่าลายแนวกำสั่งแน่นตึกแน่นอ่าแม่สั่ง อันสั่งเนี่ยนะสั่งเนี่ยสั่ง สั่งนี่เป็นอันไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมอ่า สั่ง สั่งนี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมสั่งไม่เอกเสียงเอกส่งแน่นอ่าส่งส่งแน่นตัวหน้าเนี่ยแล้วก็ส่งแน่นตัวหลังนี่ตัวเอง แล้วก็ตึกส่งตึกตัวเห็นไหมอันนี้ส่งหมดเลยนี่นะส่ง สั่งนี่ส่งแน่นส่งตึกส่งแน่นเห็นไหมแถมปอมันอ่าสั่งแน่นตึกแน่นแน่นกับแน่นมันเป็นกำซ้ำม้วนโอเคนะครับเห็นไหม โอเคนะครับ เห็นไหม อันนี้เรา โจรเรียกแหลว อันเป๋นลอลอนะ อักษรกู้นะ ซ้ำคืน เขี้ยวแค้น มันเป๋นขอขอ หันก่อ เขี้ยว เขี้ยวแค้น ขอขอ สองเอออ มันเป๋นออนะครับ ออ ต่อตา ตามันเป๋นเสียงตรี หันก่อ อันต่อเป๋นไม้เอกเสียงเอกด้วย หันก่อ อ่า เป๋นเอกส่งนะครับ หันก่อ ต่อตา ต่อส่งตา แถมบ่ปอเป๋นต่อต่อ <laughs> โอเคนะครับ ครับ เฮามาเล่าอันค่าวอันพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ เดี๋ยวก็ขอจิบน้ำหน่อยนะครับ ครับ มาจ่มต่อนะครับ <laughs> พญาพรหม ไว้ใจ๋กั๋นเหมือนหันในไส้ เขามอนไตปวกนี้ บ่ตอแหล เจือนแจหลีกลี้ บ่โก๋งซ่อปิ้นนี่กำ ปี้สั่งน้องแม่มอนต๋าคำ หลายแนวกำ สั่งแน่นตึกแน่น โจรเรียกแหลว ซ้ำคืนเขี้ยวแค้น สองเอออ ต่อตา ปี้บ่ไปเหิง นานเมินเนิ่นจ๊า หื้ออดอยู่ท่าดาฟัง แม้นเขาค้นคว้า ว่าหื้อลุนหลัง ยามปี้บ่ยัง อย่าลนฮ้อนไหม้ เต็มเขาจักขาย สืบไปเหนือใต้ ก็ต๋ามดวงไต อย่าค้าน น้องอย่าเสียใจ๋ หม่นม่อมเหี่ยวม้าน สุดแล้วแต่ผู้นายเงิน จักผัดผ่อนไว้ บ่ใจ้นานเหิง เต็มตี้เมิน ตางเดินต้องเต้า ครับ <laughs> ก็จ่มไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหม ได้มา มาอยู่ สิบเอ็ด ต๋อนแล้ว <laughs> บทตี้ สอง เนี่ย จ่มกั๋นไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มา อัน ต๋อนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า